การใช้ร่างร่วมกันของจิตวิญญาณที่เรียกว่า Walk-ins คราวนี้สิ่งที่ฉันกำลังจะบอกพวกคุณต่อไปนี้เป็นข้อความจากท่านไคออนนะคะ จะท้าทายความรู้และความเข้าใจของพวกคุณเกี่ยวกับภาวะเชื่อมโยง อย่างมากถึงมากที่สุดเลยล่ะ เพราะว่าพวกเราจะหยิบยกหัวข้อที่ชื่อว่าการใช้ร่างร่วมกันของจิตวิญญาณขึ้นมาพูด และพวกคุณก็จะไม่ชอบมันด้วย ที่รักทั้งหลาย เพราะว่ามันจะไปแหกความคิดและความเชื่อเก่าๆของพวกคุณจนหมดสิ้น เอาล่ะ ถ้างั้นเราก็มาเริ่มต้นกันแบบเบาๆก่อนก็แล้วกันนะ แล้วค่อยลงลึกมากขึ้นเรื่อยๆ พวกคุณเคยได้ยินเรื่องการแชร์ร่างร่วมกันของจิตวิญญาณ หรือ Soul Sharing มาก่อนไหม หลายคนอาจจะตอบว่าเคย งั้นเราก็มาพูดถึงมันว่ามันคืออะไรก่อน และว่าพวกคุณคิดว่ามันคืออะไร ว่าพวกคุณถูกสอนมาว่ามันคืออะไร แล้วจากนั้นค่อยมาพูดถึงปัญหาด้านความสมเหตุสมผล และปัญหาเรื่องความเป็นเอกพจน์ของมันก่อนกันต่อไป และนี่คือสิ่งที่พวกคุณถูกบอกถูกสอนมาอยู่บ่อยๆว่า มันคือการที่มนุษย์คนใดคนหนึ่งได้ตายไปแล้ว และได้กลับมาเกิดใหม่อีก แต่เพราะว่ามนุษย์คนนั้นต้องการที่จะกลับมาเกิดใหม่อย่างรวดเร็ว และต้องการข้ามช่วงที่เป็นเด็กไปประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า ปี พวกเขาก็เลยใช้วิธีการ walk in แทนวิธีการเกิดแบบธรรมดา เพื่อที่พวกเขาจะได้สามารถบรรลุเป้าหมายทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองได้เร็วขึ้น ดังนั้นพวกเขาเลยใช้วิธีการใช้ร่างร่วมกันกับจิตวิญญาณดวงอื่นๆ ที่ได้ทำข้อตกลงกันไว้แล้วแทน ดังนั้น พวกเขาก็เลยโผล่เข้ามาอยู่ในร่างกายของมนุษย์คนอื่น ที่กำลังอยู่ในช่วงอายุ สิบสาม ปีโดยเฉลี่ยในทันทีทันใดเลย นั่นแหละก็คือการ walk in อย่างที่พวกคุณรู้จักกันละเอาล่ะ สมมุติว่าตอนนี้พวกคุณได้จิตวิญญาณสองดวงที่มาอยู่ในร่างเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะ พวกคุณตามฉันทันไหม คราวนี้ก็มาถึงคุณลักษณะของ walk in ที่พวกคุณถามกันละ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับจิตวิญญาณของมนุษย์คนแรก เขาจะต้องกลายไปเป็นทาสรับใช้ไป ใช่ไหม สมมุติว่ามนุษย์คนแรกชื่อ แชลลี่ ส่วนจิตวิญญาณของมนุษย์คนที่สองที่เป็นฝ่าย walk in เข้ามา เคยมีชื่อว่า เฮนรี่ แล้วมันจะเข้ากันได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมาก เพราะว่า เฮนรี่จะคิดยังไงนะ ที่ต้องเข้ามาอยู่ในร่างของแชลลี่ ซึ่งเป็นเพศที่ไม่ได้เพศเดิมของตัวเอง พวกเขาจะอยู่ร่วมกันได้ไหมนะ คนหนึ่งจะนั่งอยู่ในเบาะหลัง ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นฝ่ายนั่งอยู่เบาะหน้า ใช่หรือเปล่านะ หรือว่าคนหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้แล้วกลับไป กระบวนการมันเป็นยังไงนะ มนุษย์โลกหลายคนที่เป็นผู้ที่เชื่อในเรื่องศาสตร์ลี้ลับ ก็จะบีบมือตัวเองแล้วอภิปรายกัน ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีการถกเถียงกันด้วยว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร และเราจะแปลความหมายมันว่าอย่างไร ซึ่งพวกเราก็นั่งอยู่ด้วย แล้วก็มองดูมัน แล้วก็พูดกับพวกคุณว่า พวกคุณกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ แล้วข้อถกเถียงในแบบสามมิติของพวกคุณก็ดำเนินต่อไป และเล่ห์เหลี่ยมทุกแง่ทุกมุมของวิธีการคิดแบบเป็นตรรกะของพวกคุณ ก็เปิดเผยความเป็นเอกพจน์ของตัวเองออกมา ทั้งๆที่เฮนรี่และแชลลี่ก็ยังสบายดีทั้งคู่และไม่มีปัญหาอะไรเลย พวกคุณรู้ไหมว่า สิ่งที่พวกคุณยังไม่รู้ และสิ่งที่พวกคุณยังไม่เข้าใจนั้น ก็คือมันไม่ได้มีจิตวิญญาณของคนสองคนเข้าไปอยู่ในร่างเดียวกันแต่อย่างใดเลย เพราะว่ามันมีจิตวิญญาณอยู่ในนั้นแค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือพระเจ้านั่นเอง เพราะว่าส่วนที่แยกตัวออกมาเป็นแชลลี่และเฮนรี่นั้น เป็นแต่เพียงสิ่งที่พวกคุณพากันอุปโลกขึ้นมาเท่านั้นเอง ดังนั้น การที่จิตวิญญาณดวงหนึ่งไปรวมเข้ากับจิตวิญญาณอีกดวงหนึ่ง เพื่อใช้ร่างเดียวกันนั้น จึงเหมือนกับการที่พระเจ้าเข้าไปรวมกับพระเจ้านั่นเอง มันคือการที่พวกคุณไปผสานรวมเข้ากับตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกคุณก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเมื่อน้ำซุปถ้วยหนึ่งไปรวมเข้ากับน้ำซุปอีกถ้วยหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ได้น้ำซุปที่มากกว่าเดิมขึ้นมา แต่ว่ามันก็ยังมีข้อถกเถียงขึ้นมาว่า ถ้างั้นแล้วข้อมูลส่วนไหนของบันทึกแห่งฟ้า Akashic Record ที่จะเป็นของเซลล์ และส่วนไหนที่เป็นของเฮนรี่ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันจะบอกพวกคุณว่า ข้อมูลที่อยู่ใน Akashic Record ของทั้งสองคนจะผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันจะบอกพวกคุณว่า สิ่งต่างๆจะใหญ่ขึ้น หรือมีปริมาณมากขึ้น สำหรับผู้ที่เป็น Walk-in แบบนี้ แบบนี้ใช้ได้ไหม จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันจะบอกพวกคุณว่า จุดประสงค์ทั้งหมดทั้งมวลของการเป็น Walk-in ก็คือการผสานรวมอากาชิกเข้าด้วยกันน่ะ ดังนั้นประสบการณ์ชีวิตของทั้งสองคนจากหลากหลายภพชาติ จึงสามารถที่จะผสานรวมเข้าด้วยกันได้ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้ มันก็อาจจะทำให้พวกคุณงง คุณงงไหม เพราะว่าพวกคุณต้องการที่จะให้มันเป็นของคนคนเดียวเท่านั้น พวกคุณเห็นไหมว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าที่พวกคุณคิดเอาไว้ซะอีก ภายใต้ความศักดิ์สิทธิ์และเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า มันไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องให้แก้ไขเลย และการเป็น walk-in ก็เป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดาซะด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลาย ที่ได้ตายไปแล้ว และมักจะกลับมาใหม่อย่างรวดเร็ว โดยใช้ร่างของผู้ที่ได้ ผู้ที่โตแล้ว มันเป็นระบบที่ดีระบบหนึ่ง และมันก็เป็นระบบทางลัดที่ช่วยให้สิ่งต่างๆเป็นไปด้วยดี ดีกว่าวิธีการตายตามปกติของมันซะอีก เพราะว่ามันจะใช้เวลาน้อยกว่ามาก เอาล่ะ นั่นก็แค่เรื่องพื้นๆเท่านั้นนะ แต่ถ้าพวกคุณเริ่มงงแล้วล่ะก็ ฉันก็จะอธิบายในครั้งต่อไป เพื่อที่จะทำให้พวกคุณงงเข้าไปใหญ่ ชาวโลกคนอื่นๆจะสังเกตการดูพวกคุณ แล้วก็จะเห็นความงดงามและความเป็นผู้ใหญ่ของพวกคุณ ในการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ซึ่งด้วยวิธีการทำให้พวกเขาเห็นความเป็นพระเจ้าที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเองแบบนี้แหละ คือสิ่งเดียวที่พวกคุณจำเป็นจะต้องทำเพื่อสอนผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้านะ การมองดูมนุษย์โลกคนอื่นๆ ตระหนักให้เขารู้ว่าความปรารถนาเป็นเช่นเดียวกันกับคุณ และก็ส่งความเมตตากรุณาให้พวกเขา ส่งความมีน้ำใจไมตรี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกัน ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ